มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลัสเตอร์บริษัท บุคลากรทางการแพทย์ เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมนะคะ เพจสำนักงานสาธารณสุข จังหวัดชลบุรี สสจ.ชลบุรีรายงานสถานการณ์ผู้ติดโควิด สิบเก้า รายใหม่จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ รายสะสม แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด รายแล้วค่ะ หนึ่ง คลัสเตอร์ห้องพักคนงานบริษัท เอ็น เค อาร์ Engineering and Service จำกัด หมู่ที่ ห้า ตำบลทุ่งสุขา อำเภอศรีราชา สิบห้า ราย สะสม ยี่สิบสอง รายค่ะ สอง คลัสเตอร์บริษัทไทย เอเทค โซลูชั่น จำกัด อำเภอศรีราชา เจ็ด รายนะคะ สะสม ยี่สิบเก้า ราย สาม อาชีพ พบปะผู้คนจำนวนมาก สิบสาม ราย สี่ บุคลากรทางการแพทย์ ห้า รายค่ะ ห้า ให้ประวัติเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงต่างจังหวัด ห้าจุดหนึ่ง นะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่ง ราย ห้าจุดสอง จังหวัดชุมพร หนึ่ง ราย ห้าจุดสาม จังหวัดระยอง หนึ่ง รายค่ะ หก สถานประกอบการในจังหวัดระยองหลายแห่ง สามสิบ รายค่ะ เจ็ด สัมผัสผู้ติดยืนยัน เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ ในครอบครัว หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย เจ็ดจุดสอง จากสถานที่ทำงาน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย เจ็ดจุดสาม บุคคลใกล้ชิด ยี่สิบ ราย เจ็ดจุดสี่ ร่วมวงสังสรรค์ หนึ่ง ราย แปด ผู้สัมผัสยืนยันนะคะ อยู่ระหว่างสอบสวน เจ็ดสิบห้า ราย เก้า อยู่ระหว่างการสอบสวน หนึ่งร้อยหนึ่ง รายค่ะ การแพร่กระจายของโควิดระลอกใหม่เริ่มจากแหล่งสถานบันเทิง สู่ครอบครัวมาสู่เพื่อนร่วมงาน มาสู่ชุมชนที่พักอาศัยพนักงานแรงงาน ซึ่งมีปัจจัยเสี่ยงมาจากการทานข้าวร่วมกัน หรือมีกิจกรรมใกล้ชิดสังสรรค์ แม้จะเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆ สองถึงสาม คนในเพื่อนสนิทนะคะ ขณะนี้มีการแพร่กระจายเป็นกลุ่มก้อนในสถานประกอบการ เจ็ดสิบเก้า แห่ง และก็ตลาด ห้า แห่ง แคมป์คนงานก่อสร้าง สิบ แห่ง แล้วก็ชุมชน สี่ แห่งค่ะ สถานที่พักอาศัยพนักงานสถานประกอบการ อาจจะเป็นหอพักหรือว่าสถานประกอบการ หาได้หรือว่าหอพักที่ไปเช่าอยู่เองนะคะ ซึ่งเป็นที่อยู่ของพนักงานหลายๆบริษัทอยู่ปะปนกัน ซึ่งจะเป็นแหล่งแพร่กระจายข้ามบริษัทได้ค่ะ เมื่อเริ่มมีการกระจายในบริษัท ขอความร่วมมือพนักงานบริษัทเคร่งครัดในมาตรการส่วนบุคคล อยู่ห่างกัน ไม่ข้ามไปคุยกับห้องพักห้องอื่น ไม่ทานข้าวร่วมกัน ไม่สังสรรค์ อสม เจ้าหน้าที่ประชาชนช่วยกันดูแลด้วยค่ะ ขณะนี้มีการแพร่กระจายในวงกว้างในกทมและปริมณฑลนะคะ อาจจะมีผู้ติดโควิด สิบเก้า เดินทางเข้ามาที่ชลบุรี รวมทั้งมีผู้ติดในชลบุรีอาจยังไม่ทราบว่าตนเองติดปะปนอยู่ในสังคม โดยที่เราไม่ทราบจึงขอให้เคร่งครัดในมาตรการอย่างยิ่งยวด โดยเฉพาะสุขอนามัยส่วนบุคคลนะคะ โควิด สิบเก้า เข้าทางจมูกปากตาต้องไม่จับหน้าโดยไม่ล้างมืออย่างเด็ดขาดสวมแมสตลอดเวลาพยายามออกจากบ้านให้น้อยที่สุดอยู่ห่างกันล้างมือบ่อยๆสำหรับผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดโควิด สิบเก้า ต้องมีการกักตัวอย่างเข้มงวดนะคะไม่ออกไปแพร่โควิด สิบเก้า แม้การตรวจครั้งแรกจะไม่พบแต่ก็มีหลายๆรายนะคะตรวจพบในครั้งที่สองระหว่างการกักตัว สิบสี่ วัน จังหวัดชลบุรีนะคะยังคงดำเนินการค้นหาผู้สัมผัสแล้วก็ค้นหาเชิงรุกอย่างเข้มข้นค่ะเพื่อนำมาตรวจหาโควิด สิบเก้า และนำมารักษาไม่ให้แพร่กระจายต่อไปอย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกันนะคะสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งด้วยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ